โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวผลแสงตื่นนั่นเองนะครับผม ก็มันจะเป็นยังไงนะครับผมก็ไปดูกันในคลิปเลย โอเคนะครับผมก่อนที่จะไปดู skill ตื่นนะครับผมเรามาดูกันก่อนว่าทั้งหมดที่ใช้ในการทำแสงตื่นใช้กี่ gem นะครับผม ก็ skill Z นะครับผมใช้ ยี่สิบห้า gem นะครับผม skill E นะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า gem skill X เจ็ดสิบห้า gem นะครับผม skill V สามร้อยยี่สิบห้าโคตรเยอะเลย แล้วก็ skill C นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ใช้ทั้งหมดนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบ gem กันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่า skill แต่ละ skill นะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปกันเลย skill Z นะครับผมก็กดค้างได้นะครับผมเป็น sniper นี่เลย ก็ถ้ากดค้างนะครับผม damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม แต่ถ้ากดแป๊บเดียว ก็จะ แปดพัน skill ต่อไป skill X ก็กดค้างอย่างนี้เลยนะครับ ก็ damage ก็ ต่อต่อนะครับผมไม่ได้แรงมาก ก็ถ้าโดนมังกรหรือว่าโดนฟีนิกซ์ทีหนึ่งนะครับผมก็เดินไม่ได้เลยทีเดียว ทำลายฮาคิดีมากเลยครับผม โอเคนะผมต่อไปก็จะเป็น skill C เนาะ นี่เลย ก็จะเป็นท่าเตะนะครับ ก็จะเตะเร็วขึ้นนะ ต่อไปนะครับผม skill V ก็จะกดค้างได้อย่างนี้เลยนะครับผม damage ก็ใช้ได้นะครับ โอเคนะครับผม skill ต่อไปก็จะเป็น skill บินนะครับผม skill E ก็สามารถบินหันซ้ายหันขวาได้เลยนะครับผมอิสระเลย เป็น skill ที่ ใช้ พี วี พี ดีมากเลยอ่ะมันหนีได้ด้วยนะ นี่เนาะ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมถ้าชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ